แต่งใหม่จัดเต็มกับทาวน์โฮมโครงการ The Connect วงแหวนรามอินทรา ห้า ใกล้ถนนรามอินทรา รถไฟฟ้าสายสีชมพูเพียง สาม กิโลเมตร และที่สำคัญใกล้ห้างสรรพสินค้า แฟชั่นไอแลนด์ โรงพยาบาลสินแพทย์ พร้อม CCTV ในโครงการและระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัวบ้าน ยี่สิบเอ็ด ตารางวา สาม ห้องนอน สอง จอดรถ ฟรีเฟอร์นิเจอร์ ฟรีค่าโอน และบริการดูแลสินเชื่อให้ ห้องครัว เราปูกระเบื้อง พื้นผนังให้ใหม่และเคาน์เตอร์พร้อมใช้งาน พื้นตัวบ้าน เราปูเป็นกระเบื้อง เอส พี ซี แบบคลิปล็อก กันน้ำ กันปลวก และที่สำคัญเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ หลังนี้ติดตั้งเหล็กดัดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยแล้วทั้งหลัง รับประกันน้ำรั่วหนึ่งปี สนใจนัดชมบ้าน โทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด หรือสามารถ inbox สอบถามมาทางหลังไมค์ได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการเลยค่ะ